ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาผัดหมู ผัดหมูใส่ถั่วฝักยาวครับ เนื้อสัตว์นี่เฮาเปลี่ยนเป็นไก่ เป็นปลาหมึก เป็นหยังก็ได้เด้อครับ แต่นี่เฮาใส่หมูสามชั้นครับพี่น้อง หมูสามชั้นติดมัน ก่อนอื่นเฮาก็มาเจียวให้น้ำมันมันออกก่อน เฮ็ดคล้ายๆหมูกรอบเลยครับพี่น้อง เจียวน้ำมันออกหลายๆก่อน บ่ต้องเปิดไฟแฮงเลยครับ นี่ล่ะ เจียวไปซะก่อน ทอดไปซะก่อนให้มันกรอบจั่งเอาขึ้นมา แล้วก็จั่งสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จั่งเอาเครื่องแกงลงไปผัดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเจียวกัน ครับ พอผัดหมูได้แบบว่าทอดหมูได้ที่แน่ละ ใกล้ได้ที่แล้ว เฮาก็เอากระเทียมสับลงไปทอดนำให้มันหอม นี่ครับพี่น้อง สูตรผมเอง นี่ พอกระเทียมสุก กระเทียมเหลืองมันก็สิซึมเข้าไปในนี้ เฮาก็จั่งตักออก เราก็ตักออกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ หมั่นคนนะครับ หมั่นคน ไม่งั้นมันจะสุกไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวมันจะ บางอันมันไม่สุก มันก็จะไม่เหลืองสำหรับกระเทียมนะครับ นี่ครับ เอาเหลือง เอาเหลืองพอประมาณนี้พอ แล้วก็ปิดแก๊สเลย แล้วก็คนไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ตักขึ้นนะครับ แล้วก็ตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วอุณหภูมิมันจะทำให้กระเทียมสุกเอง เดี๋ยวตักขึ้นมา นี่ครับ พอตักขึ้นมาแล้วก็จะสวยงามแบบนี้ เหลืองเลยครับ หอมน่ากิน ได้ข้าวเหนียวนะ กินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวสวยก็ดีครับ นี่ครับ นี่เลย หอมๆครับ หลังจากนั้นเราตักน้ำมันออก เหลือไว้สักนิดนึงครับ เอาไว้ผัดพริกแกงพอ นี่ครับ หมูผัดเครื่องแกงครับ นี่ครับ ผัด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 ให้มันหอมๆก่อน พอผัดเครื่องแกงหอมแล้วเราก็ใส่ ปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวเครื่องแกงไหม้ครับ ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อนหนึ่ง ผงชูรส ตามใจชอบ โอเค สักนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้อนครับพี่น้อง น้ำมันหอยใส่ลงไปครับ นี่เลยครับพี่น้อง โอเค ใส่น้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวสักนิดนึง โอเค สูตรเรานี่ไม่มีตายตัวนะครับ แล้วทีนี้ก็ผัด เปิดแก๊ส ผัดพอให้ร้อนแล้วก็เติมน้ำเปล่าสักนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณกะเอาครับ เดี๋ยวให้มันเดือด นี่ โอเค แล้วเราก็ชิมดู โอเคครับ ชิมแล้วอร่อย ขออนุญาตใส่ถั่วฝักยาว ใส่ลงไปอย่างนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราผัดสักนิดนึง นี่เลยครับ เดี๋ยวพักก่อนแป๊บนึงครับ นี่ครับ เรียบร้อย เพิ่มสีสัน ใส่พริกนิดนึง นี่เลยนะครับ หมูที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปเลย จะคล้ายๆ หมูกรอบ อารมณ์มันจะได้แบบหมูกรอบ นี่ครับ คลุกเคล้า ปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ครับ สูตรนี้เลย เป็นยังไงครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่แหละครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เก็ตแล้วสิ นี่ครับ แซ่บๆ ครับ ไปครับ